อ่าฮ่าฮ่าโหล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  ฮัลโหล ฮัลโหลครับป.5 4.4 เป็นแนวนะครับนะเป็นแนวต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่แนวเท่านั้นนะครับโอเคไหมนะครับข้อแรกนะครับช่างตัดเย็บใช้ผ้า5เมตรจะตัดกางเกงได้2ตัวนะครับแต่ถ้าเขาใช้ ตัดกางเกง30ตัวต้องใช้ผ้าเท่าไหร่นะครับโอเคนะเด็กๆต้องดูก่อนนะว่าเอ้ยตัดกางเกง2ตัวใช้ผ้า5เมตรนะครับโอเคไหมดูคำว่าตัวกับตัวให้ออกนี่ตัวตัวนะครับ แล้วก็ผ้าผ้านะครับโอเคนะแยกให้ออกนะครับดังนั้นเด็กๆต้องใช้คำว่าผ้าขึ้นก่อนนะครับนะตัดกางเกงนะครับนะขึ้นมาเลยนะครับ ตัดกางเกงนะครับตัดกางเกง2ตัวนะครับ โอเคนะตัดกางเกง2ตัวใช้อะไรฮะใช้ผ้านะครับนะตัดกางเกง2ตัวใช้ผ้า5เมตรนะครับนะ ทีนี้เราก็มาที่1ตัวเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนแบบฝึกหัดที่แล้วนะครับเป็นบัญญัติไตรยางศ์เนาะก็ต้องขึ้นวิธีทำให้หมดนะครับตัดกางเกง1ตัว ใช้ผ้านะครับ ตัดกางเกง1ตัวใช้ผ้าเท่าไหร่ใช้ผ้าเศษ5ส่วน2เมตรนะครับโอเคนะ1ตัวใช้ผ้าเศษ5ส่วน2เมตรและถ้าตัดกางเกง50ตัวล่ะ50ที่ไหนแล้ว30นะ <laughs> โอเคนะครับตัดกางเกงเท่าไหร่ตัดกางเกง30ตัวนะครับ ตัดกางเกง30ตัวใช้ผ้าเราก็เขียนตามได้เลยนะครับตัดกางเกง30ตัวใช้ผ้านะเอา30นะครับคูณเศษ5ส่วน2นะครับตัดได้เลยนะ2 1 2 2คูณ15ได้30 15 5 75กางเกง30ตัวใช้ผ้า75เมตรนะครับเด็กๆก็ตอบได้เลยนะว่าตอบ75เมตรนะครับ75เมตรก็ตอบลงไปแค่นั้นเองนี่ข้อที่1นะครับ ประมาณนี้ข้อที่2นะครับมะพร้าว10ผลราคา60บาทนะครับมะพร้าว36บาทได้กี่ผลนะครับเราก็ต้องดูก่อนนะครับ นี่มะพร้าวเนาะ ผลอยู่นี่นะครับโอเคนะ เอาสิ่งที่ขึ้นบาทอยู่กับบาทนะครับดังนั้นเนี่ยขึ้นซื้อมะพร้าวก่อนนะครับว่าซื้อกี่บาทล่ะนะครับนะ ซื้อ มะพร้าวนะครับนะ ซื้อ มะพร้าว60บาทนะครับได้ เท่าไหร่ ได้10ผลมาซื้อมะพร้าว60บาทได้10ผลนะครับทีนี้ซื้อมะพร้าวกี่บาทบรรทัดที่2จำไว้เสมอเลยนะครับเราต้องซื้อด้วยเงิน1บาทหรือเทียบกับสิ่งของที่เป็นเลข1นะครับนะบรรทัดที่2นะครับซื้อมะพร้าว1บาทนะครับ ซื้อมะพร้าว1บาทได้เท่าไหร่ฮะได้เศษ10ส่วน60 ผลนะครับทีนี้บรรทัดที่3เนี่ยคือซื้อมะพร้าวเท่าไหร่36 บาทนะครับ ซื้อ มะพร้าวนะครับ ซื้อมะพร้าว36 บาทนะครับซื้อมะพร้าว36 บาทได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็36เนี่ยนะครับคูณด้วยเศษ10ส่วน60นะครับตัดได้เลยนะ10 1 10 16 60 6 1 6 6 6 36มะพร้าว36 บาทได้มะพร้าว6ผลนะครับได้6ผลนะเราก็ตอบเท่าไหร่ฮะตอบ6ผลนะครับตอบ6ผลนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้ข้อที่3นะครับเงินไทย100 บาทแลกเงินดอลลาร์ได้3ดอลลาร์นะครับเงิน300ดอลลาร์แลกได้เงินกี่บาทนะครับ เราก็สิ่งที่มี2อย่างเนี่ยขึ้นอันแรกใครมี2อย่างครับดอลลาร์มี2อันโอเคนะมี3ดอลลาร์300ดอลลาร์ดังนั้นเราต้องเอาดอลลาร์ขึ้นก่อนนะครับเราก็ขึ้นได้เลยนะ เงินอะไรฮะเงิน3ดอลลาร์นะครับนะ เงิน3ดอลลาร์นะครับ แลกได้กี่บาทฮะแลกได้กี่บาทแลกได้100บาทเห็นไหม3ดอลลาร์แลกได้100บาทเด็กๆก็เขียนได้เลยนะครับเงิน3ดอลลาร์แลกได้100บาททีนี้เทียบกับเงิน1ดอลลาร์ก่อนนะครับเงิน1ดอลลาร์นะครับ แลกได้ก็ต้องแลกได้น้อยลงโอเคนะมันก็ต้องแลกได้น้อยลงโอเคไหมจ๊ะโอเคไหมเงิน1ดอลลาร์แลกได้100นะครับส่วน3บาทโอเคนะ100ส่วน3บาทนะครับทีนี้เงินเท่าไหร่ฮะโจทย์ถามเงินเท่าไหร่โจทย์ถามเงิน300ดอลลาร์นะครับเงิน300ดอลลาร์แลกได้เท่าไหร่ฮะเงิน300ดอลลาร์แลกได้300นะครับ300คูณ100ส่วน3นะครับ313ตรงนี้ตัด100 100คูณ100ได้ 10,000นะครับ300ดอลลาร์แลกได้ 10,000 บาทนะครับ300ดอลลาร์แลกได้ 10,000 บาท เราก็ตอบได้เลยนะครับตอบ 10,000 บาทโอเคนะ เรียบร้อย โอเคนะอันนี้ข้อที่3นะครับข้อที่3นะครับ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4เราก็ดูก่อนอะไรมี2อย่างอะไรมี2อย่างจริงต้องดูเฮ้ยอะไรมี2อย่างฮะ อะไรมี2อย่างเงินบาทมี2อย่างเห็นไหม คำว่ามี2ที่คืออะไรนี่มี2ที่เห็นไหมฮะนี่ไง มี2ที่บาทกับบาท เห็นไหมครับมีข้อมูล2ที่ตรงนี้เอาบาทขึ้นก่อนนะครับงั้นข้อนี้เด็กๆต้องเอาบาทขึ้นก่อนนะครับดังนั้นขึ้นมาเลยนะครับเงินไทยนะครับเงินไทย33บาทเนาะนะครับเงินไทย33บาทแลกได้เท่าไหร่แลกเงินญี่ปุ่นได้เท่าไหร่ แลกเงินญี่ปุ่นได้100เยนนะครับ เยนเฉยๆไม่มีไม้ไต่คุนะครับแลกได้100เยนทีนี้เทียบกับเงิน1บาทนะครับนะ เงินไทย1บาทนะครับ แลกได้อ่ะเงินไทย1บาทแลกได้เท่าไหร่อ่ะเงินไทย1บาทแลกได้100ส่วน33เยนแค่นั้นเองนะครับทีนี้เงินไทยเท่าไหร่นะครับนะโจทย์ถามเงินไทยเท่าไหร่เงินไทย 13,200 บาทโอเคไหม เงินไทย 13,200 บาทแลกได้เท่าไหร่นะครับเงินไทย 13,200 บาทแลกได้อ่ะแล้วก็ 13,200 นะครับคูณด้วย100ส่วน33นะครับ ตัดเลย3 3 1 3 3 3 3 432ตรงนี้นะได้400 400คูณ100ได้ 40,000 แลกได้ 40,000 เยนนะครับ แลกได้ 40,000 เยนอ่ะตอบได้เลยนะครับตอบ 40,000 เยนนะครับ ตอบ 40,000 เยนนะครับโอเคนะครับอ่ะข้อที่5นะครับเรียบร้อยข้อที่5มะนาวขนาดเดียวกัน50ผลคั้นได้4ขวด มะนาว32ขวดต้องใช้เท่าไหร่นะครับดูก่อน ผลอยู่ที่เดียวแต่ว่าขวดเนี่ยมี2ที่เอาขวดขึ้นก่อนนะครับดังนั้นขวดคืออะไรฮะมันคือน้ำมะนาวเด็กๆต้องเอาน้ำมะนาวขึ้นก่อนนะครับ ทีนี้ก็ดูตามโจทย์นะครับก็คือหมายความว่าน้ำมะนาว4ขวดใช้มะนาวเท่าไหร่ ใช้มะนาว50ผลน้ำมะนาว4ขวดนะครับนะ ใช้มะนาว50ผล ขึ้นตามนี้เลยนะครับอันที่2คือการเทียบกับ1นะครับน้ำมะนาว1ขวดนะครับ ใช้มะนาวนะครับ น้ำมะนาว1ขวดใช้มะนาว50ส่วน4ผลนะครับทีนี้ขึ้นเลยน้ำมะนาวกี่ขวดฮะ32ขวดนั่นเองนะครับเขาถาม32ขวดเด็กๆก็ขึ้น32ขวดอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับนะ น้ำมะนาว32ขวด ใช้ มะนาวนะครับเศษ32คูณ เศษ50ส่วน4อ่ะ4 1 4 4 8 32 8คูณ50ได้400ผล แสดงว่าใช้400ผลเราก็ตอบ400ผลโอเคไหม ตอบ400ผลนะครับนะ อ่ะเรียบร้อยข้อ5ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปข้อ6นะครับน้ำดื่ม12ขวดราคา65บาทนะครับ เต้นจ่ายเงินซื้อ195บาทได้น้ำดื่มเท่าไหร่ดูบาทกับบาทมันอยู่ตรงนี้นะครับบาทตรงนี้บาทตรงนี้ขวดอยู่ตรงนี้โอเคไหมบาทมีข้อมูล2ที่ดังนั้นเอาบาทขึ้นก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับ เต้นนะครับหมายความว่าเต้นเนี่ยถ้าเต้นเนี่ยจ่ายเงิน65บาทได้น้ำ12ขวดง่ายๆเลยนะครับ เต้นจ่ายเงินเท่าไหร่ฮะเต้นจ่ายเงิน65บาทนะครับ ได้น้ำนะครับเท่าไหร่ ถ้าจ่ายเงิน65บาทเนี่ยได้น้ำเท่าไหร่ฮะได้น้ำ12ขวดโอเคนะจ่ายเงิน65บาทได้น้ำ12ขวดโอเคนะครับนะทีนี้เราขึ้นมาต่อนะจ่ายเงินนะครับ1บาทบรรทัดที่2เนี่ยเทียบกับ1บาทเท่านั้นนะครับจ่ายเงิน1บาทได้น้ำเท่าไหร่นะครับจ่ายเงิน1บาทได้น้ำนะครับเอาเศษ12ส่วน65แล้วก็ขวด โอเคนะครับต่อมาเนี่ยเทียบกับ195นะครับโอเคนะ จ่ายเงินนะครับ เต้นนะเต้น เต้นจ่ายเงิน195บาทนะครับ ได้น้ำเท่าไหร่นะครับนะ ได้น้ำ195คูณด้วยเศษ12ส่วน65 65 1 65ตรงนี้ได้3 3คูณ12เป็นได้น้ำมา36ขวดโอเคนะครับ36ขวดเด็กๆก็ตอบได้เลยนะครับนะ ตอบ36ขวด โอเคไหม36ขวดนะครับข้อที่6นะครับประมาณนี้เลยนะครับข้อที่7นะครับ ขนม4ถุงราคา78บาทนะครับขนม4ถุงราคา71บาทแก้วตาซื้อขนม39บาทได้กี่ถุงนะฮะ หนูก็ขึ้นตามราคาบาทเลยนะครับ บาทกับบาทถุงกับถุงโอเคนะแยกให้ออกนะครับดังนั้นขึ้นก่อนเลยนะครับ ว่าจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ จ่ายเงินเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยจ่ายเงิน48จ่ายเงิน48บาทนะครับได้ขนมเท่าไหร่ฮะได้ขนม4ถุงยังไม่อิ่มนะครับ แล้วถ้าจ่ายบาทเดียวล่ะบรรทัดที่2เนี่ยเทียบกับ1บาทตลอดนะครับโอเคไหมจ่ายเงิน1บาทนะครับจ่ายเงิน1บาทได้ขนมเท่าไหร่นะครับจ่ายเงิน1บาทได้ขนมนะครับจ่ายเงิน1บาทได้ขนมเศษ4ส่วน78ถุง โอเคนะทีนี้เรามาจ่ายเงินเท่าไหร่ฮะตามสิ่งที่โจทย์ถามคือจ่ายไป39บาทนะครับนะ จ่ายเงิน39บาทนะครับ ได้ขนมเท่าไหร่นะครับถ้าจ่ายเงิน39บาทเนี่ยได้ขนมนะเศษเอา39เนี่ยไปคูณเศษ4ส่วน78นะครับ391 39 392 78 212 224ได้ขนม2ถุงนะครับจะได้ขนม 2 ถุงเท่านั้นนะครับเราก็ตอบได้เลยนะ ตอบ2ถุงนั่นเองเรียบร้อยนะครับ ตอบ2ถุงนะครับ ประมาณนี้ข้อที่8นะครับเชือกยาว75เมตร ด้านในนำมาตัดเป็นเส้นได้6เส้นนะครับ เอา7เอาเมตรมาอยู่กับเมตรนะครับ เส้นอยู่กับเส้นโอเคนะครับ ทีนี้เส้นไงเส้นอยู่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตัดเชือกนะครับถ้าเราดูคำว่าตัดเชือกนะครับ ตัดเชือก6เส้นใช้เชือกเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงตัดเชือก6เส้นมองย้อนกลับนะครับตัดเชือก6เส้นใช้เชือก75เมตรนะครับตัดเชือก6เส้น ใช้ เชือกนะครับ75เมตร ตัดเชือก6เส้นใช้เชือก75เมตรถ้าเราตัดเชือก1เส้นนะครับทีนี้เทียบกับ1นะครับตัดเชือก1เส้นนะ ใช้เชือกนะครับตัดเชือก1เส้น ใช้เชือกนะ75ส่วน6เมตร ทีนี้ถ้าเราตัดเชือก20เส้นนะครับนะ ตัดเชือกนะครับถ้าตัดเชือก20เส้น นะ ตัดเชือก20เส้นจะใช้เชือก เท่าไหร่นะครับเอา20เนี่ยไปคูณด้วย75ส่วน6นะครับตัดได้เลยนะ6 1 6 6ตรงนี้ ไม่ลงเอา3ตัดนะเอา2ตัดก่อน2 3 6ตรงนี้เหลือ10เหลือเศษ3ตรงนี้เหลือ25 25คูณ10ได้250เมตร ข้อนี้ก็ตอบ250เมตรนะครับ ตอบ250เมตรเรียบร้อยข้อที่8นะครับ ต่อข้อที่9นะครับเมล็ดถั่วแดง45ลิตรนะครับ นำบาบรรจุถุง ได้12ถุง ถุงมาอยู่กับถุงนะครับ ถั่วแดงอยู่กับถั่วแดงนะจ๊ะโอเคไหม นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เริ่มอะไรก่อน เริ่มที่เมล็ดถั่วเขียวก่อนนะครับ เอ้ยถั่วแดง ถั่วแดงถ้าใครเป็นถั่วเขียวก็ถั่วเขียวนะครับนะ ทีนี้นะครับเมล็ดถั่วเขียวกี่ถุงล่ะเอาถุงขึ้นก่อนนะครับนะ เมล็ดถั่วเขียวนะครับเมล็ดถั่วเขียว12ถุงนะครับ มีถั่วเขียวเท่าไหร่ เมล็ดถั่วเขียว12ถุงมีถั่วเขียว45ลิตรนะครับทีนี้มาดูที่เมล็ดถั่วเขียวเท่าไหร่ฮะ1ถุงโอเคนะเมล็ดถั่วเขียว1ถุง นะ มีถั่วเขียว เมล็ดถั่วเขียว1ถุงมีถั่วเขียวเศษ45ส่วน12ลิตร นะครับ ทีนี้มาดูที่200ถุงนะครับดูที่200ถุง เมล็ดนะไปดูที่คำว่าเมล็ดถั่วเขียวนะครับเมล็ดถั่วเขียวเท่าไหร่ฮะ200ถุงโอเคนะเมล็ดถั่วเขียว200ถุงนะจะมีถั่วเขียว เมล็ดถั่วเขียว200ถุงมีถั่วเขียวเอา200เนี่ยคูณ45ส่วน12นะครับนะเอา12ตัด200นะฮะหรือเอา3ตัด4 3ตัดก่อนก็ได้ตรงนี้15 3 4 12เอา4ตัด200 4 1 4ตรงนี้เหลือ50 50คูณ15 750ลิตรเมล็ดถั่วเขียว200ถุงมีถั่วเขียว750ลิตร เราก็ตอบได้เลยนะตอบ750ลิตรอันนี้ข้อที่9นะครับไปข้อ10เลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ15กิโลกรัมเม็ดมะม่วงหิมพานต์15กิโลกรัมกลุ่มแม่บ้านเนี่ยบรรจุถุงได้50ถุงนะครับถ้ามี140ถุงต้องใช้เม็ดมะม่วงเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ขึ้นได้เลยนะครับ เราขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะเม็ดมะม่วงนะครับเอาถุงขึ้นก่อนนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เท่าไหร่ฮะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์50ถุงนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์50ถุงนะครับ ใช้กี่เมล็ดฮะ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เท่าไหร่ฮะ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไป15กิโลกรัมนะครับโอเคนะแล้วถ้ามัน1ถุงล่ะนะครับถ้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์1ถุง เม็ดมะม่วงหิมพานต์1ถุงก็คือเราต้องเทียบกับ1ตลอดเห็นไหมนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์1ถุงนะครับ ใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ยาวหน่อยนะครับนะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ยาวหน่อยข้อมูลจะได้ครบๆนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์1ถุงใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เท่าไหร่ฮะ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์15ส่วน50กิโลกรัมนะครับทีนี้140ถุงนะครับ ที่หมาย่อนะไปเขียนนั่นเองนะครับ อ่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์140ถุงนะครับใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เท่าไหร่เอา140เนี่ยคูณด้วย15ส่วน50นะครับตัดได้เลยนะ5 35 50เป็น50ตัดตรงนี้14 3 42อ่ะจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไป42กิโลกรัมนะครับ42กิโลกรัมอ่ะเด็กๆก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบ42กิโลกรัมโอเคนะครับ อ่ะข้อที่11นะครับนะ เวลาเนาะก็คือแบงค์เนี่ยขี่จักรยานรอบสนาม3รอบเนี่ยใช้เวลา5นาทีถ้าเขาใช้เวลา40นาทีเนี่ยจะปั่นได้กี่รอบนาทีก็อยู่กับนาทีนะครับรอบก็อยู่กับรอบโอเคนะดังนั้นอันนี้เราขึ้นก่อนนะครับขึ้นอะไรฮะขึ้นอะไรเอ่ยขึ้นเวลาขึ้นมานะครับเวลา5นาทีนะครับ เวลา5นาที ปั่นจักรยานได้นะครับเวลา5นาทีนะครับ ขี่จักรยานได้เท่าไหร่นะครับเวลา5นาทีขี่จักรยานได้3รอบนะครับทีนี้ไปดูที่เวลาเท่าไหร่ฮะเวลา1นาทีนะครับ เวลา1นาทีนะไปดูที่เวลา1นาทีนะครับเวลา1นาทีขี่นะครับ ขี่จักรยานได้เท่าไหร่ ได้เศษ3ส่วน5รอบนะครับ1นาทีขี่ได้เศษ3ส่วน5รอบทีนี้ไปที่เวลา40นาทีนะครับนะไปดูที่เวลา40นาทีนะครับเวลา40นาที ขี่ จักรยาน ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็40เนี่ยนะครับคูณด้วยเศษ3ส่วน5นะครับเอา5ตัดเลย5 1 5 5 8 40 8 3 24 40นาทีขี่ได้24รอบนะครับอ่ะตอบได้เลยนะตอบ24รอบโอเคนะครับนะอ่ะข้อสุดท้ายหมดแล้วนะครับนะ ทิวลิป128ดอกจัดแจกันได้เท่าๆกันได้16ใบนะครับโอเคนะดอกก็อยู่กับดอกโอเคนะครับ ดอกก็อยู่กับดอกใบก็อยู่กับใบดังนั้นเนี่ยเอาใบขึ้นก่อนเพราะใบมีข้อมูล2ตัวโอเคไหมเวลาดูตรงนี้นะครับดังนั้น เวลาเขียนเนี่ยหนูต้องเขียนว่าอะไรนะครับนะ จัดแจกันนะครับ จัดแจกันเท่าไหร่ครับจัดแจกัน16ใบใช้ทิวลิปนะครับ จัดแจกัน16ใบใช้ทิวลิป 128 ดอก โอเคนะ ทีนี้มาดูต่อนะครับ จัด แจกันนะครับ จัดแจกัน 1 ใบ ใช้ทิวลิปนะครับ จัดแจกัน 1 ใบ ใช้ทิวลิปเท่าไหร่ ใช้ทิวลิป 128 ส่วน 16 ดอก ทีนี้เราก็ดูที่จัดแจกัน 9 ใบนะครับ โอเคนะ มาดูที่แก้วใบนะครับนะ จัด แจกันนะครับ 9 ใบนะ ใช้ทิวลิปเท่าไหร่ถ้าจัด 9 ใบนะครับ ใช้ทิวลิป แล้ว9เนี่ยนะครับ9คูณ128ส่วน16นะครับ ตัดได้เลยนะ หนูก็ตัดกันนะครับ ได้เท่าไหร่ล่ะ 16 1 16 16 8 128 8 9 72 ใช้ไป 72 ดอก ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบแค่ 72 ดอกเท่านั้นนะครับ จบแล้วครับสำหรับแนวบทนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเขียนไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ